สวัสดีครับผม ตอนนี้เรากำลังอยู่กับ Minecraft Engineer ครับผม แล้วตอนนี้เรากำลังเริ่มกิจกรรม free running กันอยู่ครับผม
โอเคครับผม
ตอนนี้ผมอยู่กับผมแอดมินเนอร์ครับผม
เดี๋ยว
แล้วก็
ผมแอดภูมิครับ
ครับผมครับ ตอนนี้เรามาดูครับผมว่ากิจกรรมเป็นยังไงบ้างครับผม มาดูข้างหน้าเลยครับผม
โอเคครับผม
ตอนนี้กำลังมีผู้นำร่วมอยู่ครับผม
โอ้ยโจทย์
นะครับแล้วตอนนี้คนเล่นก็ เยอะกันเลยทีเดียวนะครับ
ประมาณ 95 ล้านคนครับ เซิร์ฟ lag นิดหน่อย
เวอร์ไปครับ
โอ้กิจกรรมมหาโหดครับผม ไอ้ภูมิตามมาแล้วผม
ไอ้เขียวอยู่ไหนครับ
โอ้ ตอนนี้กำลังอยู่ที่ด่าน3ผมกำลังอยู่ด่านตีบอลครับ
เยสแม่มันแต่ เออ
ไหนครับไหนครับ
เดินมาเรื่อยๆครับผมอยู่ไหนนะครับโอ้โหไกลเลย
ซื้อ
โอเคครับ
ครับผมตามมาเลยครับตามมาเลยครับผม เดี๋ยวประกาศสักครู่ครับสำหรับผู้เข้า
เหี้ย อยากให้มีโอกาส เหี้ย จริง
อันนี้คือ monster นะครับผม
ไอ้บูม
ด่านครับผมยาก
ฝ่ายต้องฝ่ายเมืองมุมไป ข้างบนนี้เรียกได้ว่าทั้ง
ยากมากเลยวันนี้จุดเกิด monster โอ้มี
รวมผี
monster skeleton ใส่
โอ้
ชุดเกราะครับ โอ้มีตายกันบ้างเลยทีนี้
ไม่มาอีกเพื่อน
กินน้ำกันกินได้กินนมกินนม
โอ้ บูม โอ้
โอ้ย ยากเหมือนกันนะเนี่ย ซอมบี้เยอะอะพูดง่ายๆ มันจะวนไปถึงไหนเนี่ย มา
บูม
มันมาถึงนี่กันได้ไงเนี่ย
บูม
แฮกโปร
กุญแจอยู่ไหน กุญแจเปิด
เข้ามา ครับผมต่อกันเลย ตอนนี้ลุงซันก็กำลังยืนเมาอยู่ ขออภัยนะครับสำหรับเซิร์ฟนะเพราะมัน lag นิดนึงคนเล่นเยอะนะครับผม ก็ลองเข้ามาเล่นกันได้นะครับ IP 27.254.65.76 นะครับผม ต่อไปนี้จะมีการ live stream นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ประมาณ 10 นาทีเดี๋ยวผมจะ live stream ตลอดทั้งวันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปกับเนี่ยแหละ live stream กับแอดมินเนอร์นะครับ แอดมินเนอร์เขามาเนี่ยเดือนนี้เดือนเดียวใช่ไหมครับ
ครับผมเดือนหน้าอาจจะอยู่ที่นี่ครับผมเพราะว่าไม่รู้จะมีเรียนมหาลัยหรือเปล่าตอนนี้แอดมินเนอร์เรียนมหาลัยอยู่ครับผม
นะครับแล้ว
มาเล่นเกม Minecraft อยู่ครับ
ไม่รู้แอดมินเนอร์จะไปดีเมื่อไหร่นะครับ
โอ้แย่เลยครับ
<laughs> คราวนี้ก็ไม่มีใคร คราวนี้ก็ได้รับเงินอย่างเต็มพิกัดนะครับผมอ่ะ <laughs> ดีอะไรวะเนี่ย โอ้ย โทรศัพท์เข้า แป๊บนึงนะครับขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อน สวัสดีครับ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวเรากำลังถ่ายเดี๋ยวโทรกลับแป๊บนึง ว่า แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวโทรกลับยุ่งอยู่เดี๋ยวแป๊บเดียว5 นาที อ่ะที่3เหลือที่3นะครับ
เหลือที่3พี่ครับผมสำหรับผู้ที่
นี่ครับที่3 เข้าแล้วครับ
ชนะทุกคนครับผมได้รับเพชรคนละเม็ด
เราเล่นที่3ไม่มาผมเองอ่ะ <laughs> ใครเป็นที่3นู่นนะครับเขียนชื่อมานู่นแล้ว นี่ มากันนะครับเดี๋ยวเราดูกันที่3เป็นใครนะ คนเล่นก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ รู้สึกว่าที่3กำลังจะมาแล้ว อันนู้นแล้ว ที่3กำลังจะมาแล้ว ไม่รู้ว่าจะมาถึงหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่โดนฆ่าก่อนนะ โอเคครับมากดเลย กดสวิตช์เลยครับ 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 โอเค มา ที่3มาแล้วครับ ที่3มาแล้ว อ้าว ไม่ทันนะครับ ก็โดนแย่งไปแล้วเรียบร้อย
เครียดเลยครับ
เครียดเลยครับ ที่3คนนี้เครียดเลยครับ โอเคครับ มา ก็รับเพชรกันไปนะครับ คนละเม็ด2เม็ด คนละแพ็ค แพ็ค2แพ็ค มา
โอ้เยอะไปเยอะไปเยอะไป
<laughs> มา ไหนคนละกี่เม็ดกัน เร็วๆ
ให้มรกตคนละเม็ดเลย
คนละเม็ดเองเหรอ
นะฮะ
เม็ดเดียวเนี่ยนะ10เม็ด
อ่ะ10เอา5เม็ดพอละ
คนละ5เม็ดกันไป มาครับมาเลย มา โอเค ก็ กิจกรรมจบแล้วนะครับ ก็ วันหลังก็จะมีกิจกรรมอย่างนี้อีกนะครับ ทุกวันแหละไม่ใช่วันหลัง โอเค ก็สำหรับใครยังไม่เล่นก็ 27.254.65.76 นะครับ Minecraft Engineer นะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน เอสเกมเมอร์ สวัสดีครับ